抜いた方がいい？
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของ M Japan 2021 ทุกท่านนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านที่ไทยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะคะ ก็เป็น KUBOTA KS 11HS นะคะ ขนาด 3 ตันนะคะ เป็นรถ ขุด ขนาดเล็กของ KUBOTA นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา โชว์วิดีโอสาธิตการใช้งานให้ดูค่ะ โอเคโชตะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์KUBOTAนะคะ เดิมๆที่มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะหม้อน้ำทุกอย่างก็ยังคงสภาพดีนะคะ ตัวเครื่องยนต์ใกล้ๆเลยค่ะหม้อน้ำอาจจะมีこれเซนจิไดจะเวこれなんか
ある。
ตัวนี้นะคะเราก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ของKUBOTAเลยค่ะ เช็คสภาพให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะก็เก่าญี่ปุ่นแท้ค่ะนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะซานตรง
3トンぐらいやな、多分3トン少し大きい気がするけどな。
ก็คันนี้นะคะขนาด3ตันนะคะ ช่วงล่างแน่นสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ปกตินะคะคันนี้เราขายอยู่ที่165,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะคะสำหรับใครที่ลูกค้าที่มาซื้อกับเราภายในปีนี้นะคะ เราลดให้เลยนะคะ เหลือเพียง 150,000 บาทเท่านั้นนะคะ
やっぱ3.5 や。ほら、3.5。
พ่อค้าบอกว่านะคะไม่ใช่3ตันนะคะ จะเป็น 3.5 ตันนะคะ เรียกว่าราคาดีมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดสอบสภาพรถก่อนได้นะคะ ก่อนซื้อได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะ เราแบบว่าเช็คพร้อมใช้งานค่ะได้มีการเปลี่ยนซีลกระบอกให้ครบทั้ง3จุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ หรือว่าข้างบนนะคะ เป็นแขนแล้วก็เป็นช่วงใกล้ใบตักตรงนั้นนะคะ รวมถึงนะคะ เราอาจสายไฮดรอลิกให้ใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นคู่หน้านะคะลูกค้าสามารถแบบว่าใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรนะคะ ก็เดิมๆนะคะจากญี่ปุ่นทุกจุดนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ 150,000 บาทได้อะไรบ้างนะคะ ก็ได้รถคันนี้ทั้งคันเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตามสภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ ไม่มีแบบว่าย้อมแมวนะคะสำหรับสีนี้นะคะ ก็เป็นสีเดิมๆนะคะ จากที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็ผ่านการทำสีมาแล้ว1ครั้งนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ ด้วยความที่เขาแบบว่าเป็นรถรุ่นเก่านะคะ เจ้าของเดิมเขาก็มีการทำสีมาแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับโครงหลังคานะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปเพิ่มเติมเองได้นะคะ หรือว่าจะถอดออกก็ได้นะคะ แล้วแต่แบบว่าความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เราก็มีเตรียมมาให้ค่ะ สามารถถอดออกได้นะคะ หรือใส่ใหม่ได้ก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมารวมถึงมาแบบติดตามจากเพจนะคะ แล้วก็มาหน้าร้านของเรานะคะ มาแวะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของทางร้านด้วยนะคะสำหรับหน้าร้านของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะก็ 0807750148 นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามเส้นทางได้นะคะ ที่ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ